สวัสดีครับ ผมนายสมรสทองแถมแก้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของดนตรีภาคอีสานครับนี่ครับ แคน <laughs> ผมก็เพิ่งเรียนมาได้ประมาณเดือนนึง ก็ผมก็จะมาสอนนะครับ เป่าแคน อย่างแรกอย่างอื่นนะครับ ก็มาดูจับคู่ก่อนนะครับเนี่ยครับ ก็คู่แรกก็จะเป็นคู่ที่3ครับ จับนี่ลูกที่3กับลูกสุดท้าย มันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ครับ ลูกที่3อันนี้คือลูกที่มันเป็นลูกกลาง ส่วนรองลงมาก็จะเป็นคู่4ก็ขยับมาเต้าหนึ่งก็ขยับมาอีกลูกหนึ่งนี่ก็ขยับมาอีกลูกหนึ่งก็เป็นมันก็จะเป็นเสียงนี้ ขยับมามันก็จะเป็นลูกที่5ลูกที่5ทางนี้ก็อยู่อันนี้ พอมาถึงลูกที่5แล้ว ลูกที่6ก็จะเป็นลูกนี้ ลูกนิ้วชี้กับนิ้วโป้จะเป็นอย่างนี้ ลูกที่7ก็จะเป็นลูกที่มันอยู่จากถัดจาก5ฝั่งนี้ใช้มือฝั่งนี้จับนะครับ มือฝั่งขวาจับนี่ครับ มันก็จะเป็นเสียงครับแคนนะครับ มันก็จะลบเสียงเสียงสูงเสียงต่ำนะครับ ก็เราก็หาลูกหาเสียงเอาเองนะครับ ผมก็มาหาเสียงเอาเอง ผมก็จะเป่าให้ฟังเพลงนะครับ เพลงค่าน้ำนมนะครับ เอาไว้แห่นาคบวชนาคอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเป่าให้ฟังสักท่อนหนึ่งนะครับ